อย่าบอกนะ ว่ามันมายืมเงินแกอะ
แกแต่มันจะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกนะ ถ้าฉันไม่ให้มันยืมแล้วมันไม่จ่ายขึ้นมาเนี่ย ลูกมันอดสอบเลยนะ
ยีโรสนี่หลอกง่ายจริงๆเลย ไม่เหมือนคนอื่น ที่ต้องพูดปากเปียกปากแฉะ ทีนี้ล่ะ ฉันจะเอาเงินไปลงเรือยอชต์อัพรูปให้ผู้ชายมากดไลค์เล่นสักหน่อย
อ้าวเป้เข้ามาก่อนสิ
อ่ะฉันซื้อโดนัทของโปรดแกมาฝาก
โอ้ยขอบคุณนะ มามามานั่งก่อนนั่งก่อน
อันนี้แกคุยกับใครอ่ะน่ายุ่งเชียว
แกจำไอ้แต้มมันได้ไหมอะ
แต่ไหนอ่ะ
ไอ้แต้มที่มันเรียนมปลายห้องสองห้องเดียวกับพวกเราไง
อ๋อแต้มจำได้ เฮ้ย แล้วแกคุยกับมันเรื่องอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่ามันมายืมเงินแกอ่ะ
เฮ้ยนี่แกรู้ด้วยเหรอ ใช่ มันทักมายืมเงินฉันเนี่ย มันบอกว่ามันจะจ่ายค่าเทอมให้ลูกอะ
นี่มันลามมาถึงแกแล้วเหรอเนี่ยหยุดเลยนะแกอย่าไปให้มันยืมเงินนะ
แกแต่มันจะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกนะ ถ้าฉันไม่ให้มันยืมแล้วมันไม่จ่ายขึ้นมาเนี่ย ลูกมันอดสอบเลยนะ
แกรู้ไหมแต่มันขอยืมเงินแทบทุกคนในรุ่นแล้วนะ อ้างว่าต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกบ้างแม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลบ้างหมาขาหักผ่าตัดบ้างแกอย่าไปหลงเชื่อมันเชียวนะ
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาล่ะ ลูกมันอะไม่ได้สอบเลยนะแก
ไม่มีทางอ่ะโรสไม่เชื่อแกคุยกับติ๊กสิรายนั้นอ่ะโดนไปสามพันค่าเทอมลูกเหมือนกัน
หรอ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแกโอนให้มันไปแล้วอ่ะ
อืมห้าพัน
ห้าพัน ตายแล้วโรสโอ้ยแกไม่มีทางได้เงินคืนแน่
เอ้ยทำไงดีอะแก เงินก้อนเนี้ยฉันต้องส่งให้แม่ที่ต่างจังหวัดสิ้นเดือนนี้ด้วยอะ
ไม่เป็นไร เรารอดูก่อน ถ้ามันไม่ให้คืนจริงๆอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยแกทวงหนี้มันเอง
ขอบคุณนะเป้
ต้องเครียด
ยีโรสนี่หลอกง่ายจริงๆเลย ไม่เหมือนคนอื่น ที่ต้องพูดปากเปียกปากแฉะ ทีนี้ล่ะ ฉันจะเอาเงินไปลงเรือยอชต์อัพรูปให้ผู้ชายมากดไลค์เล่นสักหน่อย
นี่ฉันพาแกออกมาเที่ยวจะได้ไม่เครียดแล้วดูแกทำหน้าสิ
จะไม่ให้เครียดได้ไงล่ะแก นี่ก็สิ้นเดือนแล้วอะไอ้แต่มันบอกว่ามันจะคืนเงินฉัน จนป่านนี้แล้วมันยังไม่โอนมาเลยอะฉันต้องเบี้ยวนัดแม่อีกเนี่ย
แกลองทักมันไปหรือยัง
ฉันไม่กล้าหรอก
จะบ้าเหรอแกเป็นเจ้าหนี้นะ <sighs> มามาเดี๋ยวฉันจัดการให้ ดูมันสิ
อะไรอะแก
แต่มันเอา Facebook ว่าไปล่องเรือยอชต์ที่ภูเก็ตนะสิ
ไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยอะ
ฮัลโหลแต้ม เมื่อไหร่จะเอาเงินมาคืนเราเราต้องใช้เงินด่วน
มัน มันตอบว่าไงอะแก
มันไม่อ่านอ่ะ
เฮ้ย ชวนแน่เลยอะแก
มีไม่มีก็บอกมาอย่างเงียบสิแต้ม เฮ้ยมันอ่านแล้ว
หรอ
แต่มันไม่ตอบอ่ะ
โอ้ย โอ้ยฉันจะทำไงดีอะแก
ไม่เป็นไรนะ
โอ๊ย อะไรของมันเนี่ย ทวงเช้าทวงเย็น บอกว่าไม่มีก็คือไม่มีไง สิ้นเดือนนู่น แต่นี่ก็สิ้นเดือนแล้วนี่หว่า เอาไงดีวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพก็ต้องไปกินโอมากาเสะต่อ จองไว้แล้วด้วย เบี้ยวก็ไม่ได้ เบี้ยวนะอายเขาตายเลย เอาไว้ก่อนนะยายโรส ขอฉันไปกินไปเที่ยวให้สบายใจก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน
บ้านนี้แหละแกไม่ผิดแน่ จะไปไหนอะแต้ม
พวกแกมาทำไมอ่ะ
นี่ก็สิ้นเดือนแล้วนะแต้มไหนบอกว่าจะคืนเงินไง
เงินอะไรฉันไปยืมเงินแกตอนไหนอย่ามาคิดตู่นะ
ที่เธอยืมไปจ่ายค่าเทอมลูกไง แชทอะยังมีอยู่เลยนะอยากจะดูไหม
ก็ ฉันยังไม่มี
ตกลงแกยืมเงินยายโรสไปจริงๆใช่ไหมไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ยืมไง
ก็ ฉันเบลอๆอ่ะฉันเพิ่งตื่นฉันอาจจะจำอะไรไม่ได้ก็ได้
ตอนนี้หายเบลอร์แล้วสินะตกลงแกยืมเงินยายโรสไปจริงๆใช่ไหม
ก็ใช่ไง แล้วจะเอาอะไรกันนักหนาก็คนมันไม่มีทวงอยู่ได้
ไม่มี แต่ว่าเอาเงินไปเที่ยวเนี่ยนะ ฉันเห็นนะว่าเธอเพิ่งไปภูเก็ตมา
ก็จะให้ทำไงได้ล่ะก็คนมันเครียดไม่มีเงินมาคืนเธอฉันก็ต้องไปเที่ยวพักผ่อนบ้างสิ
ไปเที่ยวแต่ไม่มีเงินใช้หนี้เนี่ยนะใครเขาจะไปเชื่อกันว่าเธอไม่มีเงิน
ไม่มีก็ไม่มีสิ พูดไม่รู้เรื่องไง
พอเถอะโรสแค่นี้ฉันก็ได้หลักฐานเอาผิดมันได้ละ
หลักฐานอะไร
คลิปหลักฐานว่าแกยืมเงินโรสนะสิแถมยังมีแชทที่แกคุยกับโรสอีกด้วย หลักฐานเพียบรับรองตำรวจเอาผิดแกได้สบายมาก
นี่ พวกแก
เยี่ยมมากเลยเป้ เอาไงดีอะแต้มจะคืนเงินฉันดีๆหรือว่าจะไปคืนที่โรงพักดีอะ
แก คือตอนนี้ฉันยังไม่มีอ่ะ ผ่านไปก่อนสักสองสามวันได้ไหม
ไม่ได้ ต้องคืนเดี๋ยวนี้เลย ที่ตอนแกยืมฉันน่ะฉันยังโอนให้แกทันทีเลย
ก็ฉันยังไม่มีนี่โรส
งั้นแกก็ถอดสร้อยทองแกออกมาเป็นหลักประกัน ถ้าภายในสองวันแกไม่มีเงินมาคืนโรส โรสมันจะได้ยึดทองแก ดูดูแล้วเนี่ยทองแกก็น่าจะขายได้หลายตังค์นะ
เอามาสิ
อีพวกบ้านี่พวกแกกะจะมาปล้นทองฉันเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คำว่าปล้นเหรอ น่าจะใช้กับแกมากกว่านั้นนางแต้ม หน่อยทำตัวรสนิยมสูงแต่รายได้ต่ำยังไม่พอยังคิดหน้าด้านเบียดเบียนคนอื่นอีกถ้าไม่มีเงินก็หัดทำตัวให้มันติดดินหน่อยนะ อย่าทำตัวสูงส่งทั้งๆที่ข้างในมันแห้งกรอบเลย มันทุเรศ
นางเป้ อีน้ำปากละ
คนอย่างแกต้องเจอปากอย่างฉันนี่แหละเอ้าเอามาสิทองน่ะ
เอาไป
ทองแท้ไหมอะโรส
อืม ก็น่าจะแทนนะหนักอยู่ อ้อแล้วก็อย่าลืมนะวันเสาร์เนี้ยฉันจะมาบ้านเธออีกรอบนึงเตรียมเงินสดห้าพันไว้ด้วย แล้วถ้าเธอคิดตุกติกไม่คิดจะคืนเงินฉันขึ้นมาเนี่ยคลิปเนี้ยฉันจะประจานลงโซเชียล แล้วสังคมจอมปลอมของเธอเนี่ยจะได้รู้ธาตุแท้ของเธอว่าเป็นคนยังไง กลับกันเถอะเป้
ปะโรส แล้วต่อไปนี้เนี่ยแกอย่าให้คนแบบนี้ยืมเงินอีกนะ
อีพวกบ้า โอ๊ยผลการของฉัน อีกสองวันแล้วฉันจะหาเงินจากไหนให้พวกมันเนี่ยโอ๊ย